สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง เมาส์ทีวีนะครับผมก็อัปเดตข่าวเกี่ยวกับอ่าแบ็ค Blackpink กันหน่อยนะครับผมก็มีค่ะดาราไต้หวันนะก็แอบปลื้มนะครับอ่าลิซ่า Blackpink นะฮะออกตัวแรงเลยทีเดียวนะครับสร้างความฮือฮานะครับหวังต้าลู่นะฮะประกาศออกสื่อเลยทีเดียวนะครับผมชอบลิซ่า Blackpink ตะตะตะนะฮะท่านผู้ชมครับอืมนะก็เออเป็นที่ชื่นชอบนะครับแล้วก็โด่งดังเหลือเกินนะครับอ่าสาวน้อยคนนี้นะครับผมที่มากความสามารถนั่นเองนะครับผมก็มีเสน่ห์เลยทีเดียวนะครับความสามารถเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับผมออกตัวแรงนะฮะหวังต้าลู่นะครับประกาศออกสื่อผมชอบลิซ่า Blackpink อืมนะฮะพระเอกจีนไต้หวันนะครับรูปหล่อเลยทีเดียวนะหวังต้าลู่นะครับหรือว่าดาเลนหวังนะถ้าเป็นชื่อชื่อภาษาอังกฤษใช่ไหมครับผมจากซีรีส์นะครับแกล้งจุ๊บให้รู้ว่ารักปี สองพันสิบเก้า นะครับออกมาเปิดเผยยอมรับว่านะครับเขาเป็น fanboy fanboy ตัวจริงเสียงจริงของลิซ่า Blackpink นะฮะอืมเป็น ผู้หญิงในสเปคเลยทีเดียวนะฮะโดยหวังต้าลู่นะครับเปิดเผยถึงเรื่องนี้ ในตอนล่าสุดนะฮะผมในในตอนล่าสุดของรายการ Not อ่า Loner Loner นะครับผม Not a Loner นะครับผมรายการวาไรตี้ของจีนนะครับซึ่งนักแสดงหนุ่มนะครับ บอกว่าสเปคของสาวในอุดมคติของเขาคือลิซ่าหลังจากที่ถ่ายรายการเสร็จสิ้นหวังต้าลู่ก็ติดต่อนะครับชัย ชูคุณนะครับอดีตนะเพื่อนร่วมวงนะครับอ่านายเพอร์อ่านายเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่าที่ได้ร่วมงานกับลิซ่าในรายการ Youth with You ดาเลนนะครับจึง ได้ฝากข้อความเสียงนะครับไปให้กับอ่า ชัยชัยชูคุณนะครับผมถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะว่านะครับผมสวัสดีพี่ชายผมต้าลู่นะครับผมชอบรายการ Youth with You นะครับของคุณและผมก็ชื่นชมลิซ่าด้วยถ้าเป็นไปได้คุณช่วยส่งข้อความเสียงนี้ให้ลิซ่าฟังได้ไหมครับอืมนะครับผม ชื่นชอบเธอมากเธอมากจริงๆครับอืมประมาณนั้นนะครับผมก็ชัย ชีคุณนะครับผมก็ตอบกลับมานะครับเขาไม่มีข้อมูลติดต่อของลิซ่านะครับก็น่าจะเข้าถึงยากพอสมควรเนาะเพราะว่าเป็นสตาร์ดังนะของระดับเอเชียระดับโลกเลยทีเดียวนะนะครับผมแต่ก็แนะนำให้ต้าลู่โพสต์นะครับคลิปนะครับให้เขาเต้นนะครับลงในเวยป๋อนะครับอันนี้เป็นเว็บไซต์ของทางฝั่งจีนนะเวยป๋อเนี่ยนะก็ดังกันนะนะเหมือนกับเพลง Attention นะครับของชาลีพุชนะครับผม เพื่อที่จะได้รับความสนใจจากลิซ่านะครับซึ่งพระเอกหนุ่มก็กำลังซุ่มซ้อมอย่างหนักเพื่อเตรียมโพสต์คลิปดังกล่าวเรียกความสนใจจากเธอ สำหรับประวัติของหวังต้าลู่นะครับผมก็เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปีผลงานการแสดงครับของหวังต้าลู่ก็มีทั้ง Fall in Love at First Kiss นะครับผม จูบนั้นแปลว่าฉันรักเธอหรือแกล้งจุ๊บให้รู้ว่ารักนะครับปี สองพันสิบเก้า และ A Better Tomorrow ปี สองพันสิบแปด นะฮะโหดเร็วดีนะฮะสี่นะครับปี สองพันสิบแปด แล้วก็เอ่อ Real Road Tiger นะครับใหญ่ปล้นฟัดนะครับปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ Our Times นะฮะผมปี สองพันสิบห้า แล้วก็ Suddenly Seventeen นะครับปี สองพันสิบห้า นั่นเองนะครับอ่าก็มีผลงานมากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับหวังต้าลู่คนนี้นะครับที่อ่าเป็นแฟนคลับหรือว่าแอบปลื้มนะครับทางด้านลิซ่าก็ ก็ใจละลายกันเลยทีเดียวนะสำหรับลิซ่าเธอคนนี้นะครับที่น่ารักนะมากความสามารถนะครับอืมนะครับก็เอามาฝากกันนะว่าก็มีดาราที่ระดับซูเปอร์สตาร์ปลื้มดาราอีกทีหนึ่งอ่า นะครับโอเคครับสวัสดีครับ